จะพาไปดูเหตุการณ์ที่ฟิลิปปินส์กันหน่อยนะคะ เพราะว่ามีอุบัติภัยที่เกิดขึ้นท่ามกลางที่กำลังเผชิญกับศึกเรื่องของโรคระบาดก็คือโควิด สิบเก้า นั่นเองนะคะ มีอุบัติภัยอะไรบ้างติดตามจากคุณณชยาสงวนสุขรายงานผ่าน True VROOM ค่ะ สวัสดีค่ะคุณณชยาคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณแอมคุณริชาคุณผู้ชมค่ะสถานการณ์ที่ฟิลิปปินส์นั้นถือว่ามีภัยรอบด้านเกิดขึ้นในช่วงที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะวันนี้พามาติดตามรายละเอียดกันพาไปดูเหตุการณ์แรกที่เกิดขึ้นที่ฟิลิปปินส์นะคะเกิดขึ้นเมื่อวานที่ผ่านมาช่วงก่อนเที่ยงนะคะเป็นเหตุการณ์เครื่องบิน ซี หนึ่งร้อยสามสิบ บรรทุกทหาร เก้าสิบหก นายตกใกล้กับสนามบินโจโลบนเกาะซูลูทางตอนใต้ของประเทศนี่เป็นภาพช่วงของเหตุการณ์นะคะที่มีไฟลุกไหม้แล้วก็มีกลุ่มควันเกิดขึ้นไปทั่วบริเวณยอดผู้เสียชีวิตนั้นเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบห้า คนขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ช่วยเหลือทหารกว่า ห้าสิบ นายออกจากจุดที่เป็นเอ่อจุดที่เครื่องบินตกนะคะแล้วก็เป็นซากความเสียหายนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วในขณะที่รัฐมนตรีกลาโหมของฟิลิปปินส์ก็เปิดเผยว่าบนเครื่องบินลำนี้มีคนอยู่ทั้งหมดเกือบร้อยคนมีนักบินลูกเรือ ที่เป็นช่างประจำเครื่องนะคะส่วนที่เหลือทั้งหมดเป็นทหารที่เพิ่งผ่านการฝึกเพื่อเข้าสมทบกับกองกำลังหน่วยเฉพาะกิจผสมซูลูเพื่อที่จะปฏิบัติภารกิจปราบปรามการก่อการร้ายในพื้นที่อย่างเช่นไปปราบกลุ่มอาบูไซยาฟหรือว่ากลุ่มอิสลามหัวรุนแรงนะคะก็มีการตั้งข้อสังเกตสาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้เป็นฝีมือของใครกันแน่มาจากการที่กลุ่มก่อการร้ายยิงตกหรือไม่อันนี้เป็นเพียงการตั้งข้อสังเกตซึ่งในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ระบุว่าไม่มีสัญญาณว่าเครื่องบินลำดังกล่าวถูกโจมตีนะคะแต่ว่าข้อมูลจากสื่อก็บอกว่าเครื่องบินนี้เนี่ยจอดล่อนลงเลยรันเวย์ที่สนามบินโจโลซึ่งมีระยะที่สั้นผิดปกติก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นส่วนหางของเครื่องนะคะอยู่ในสภาพดีส่วนอื่นๆนั้นเสียหายเป็นเอ่อเรียกว่าเหลือเป็นเพียงซากแล้วก็เป็นเศษที่เป็นชิ้นส่วนความเสียหายนะคะก็ต้องรอสืบสวนสอบสวนกันต่อไปเพราะว่าจะต้องมีภารกิจการกู้ภัยต้องทำให้เรียบร้อยซะก่อนนะคะในขณะเดียวกันนอกเหนือจากภัยที่เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อวานที่ผ่านมาแล้วที่ฟิลิปปินส์ก็ยังมีเหตุการณ์ภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นด้วยนะคะเมื่อภูเขาไฟตาอัลคุณผู้ชมเป็นภูเขาไฟที่อยู่ใกล้ทะเลสาบในเมืองบาดังกัสห่างจากกรุงมะนิลาไปทางตอนใต้ประมาณห้าสิบกิโลเมตรเกิดพ่นกลุ่มก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ออกมาหลายวันด้วยกันนี่เป็นภาพช่วงที่ภูเขาไฟนั้นมีการปะทุขึ้นมานะคะแล้วก็เป็นภาพที่สื่อนั้นบันทึกได้แล้วก็นำภาพออกมานำเสนอผ่านช่องทางต่างๆนะคะก็มีหมอกควันหนาทึบปกคลุมไปทั่วบริเวณทั่วกรุงมะนิลารวมถึงหลายจังหวัดใกล้เคียงเบื้องต้นทางการออกมาเตือนเรื่องของผลกระทบเกี่ยวกับสุขภาพแล้วนะคะจากการปะทุของภูเขาไฟลูกนี้ก็ทำให้มีการประเมินว่า ก็มีการเตือนไปยังประชาชนมากกว่า สามแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนว่าอาจเสี่ยงจะสูดดมก๊าซพิษที่ปล่อยออกมาจากภูเขาไฟดังกล่าวภายใต้สถานการณ์ปะทุในเวลานี้เจ้าหน้าที่ด้านภัยพิบัติทางสำนักเอ่อเปิดเผยออกมาทางสำนักข่าวนะคะบอกว่าประชาชนอย่างน้อย สองพันสี่ร้อย คนก็อพยพออกจากบ้านเรือนแล้วหลังจากรัฐบาลนั้นสั่งให้รีบอพยพนะคะออกมาจากภูเขาไฟตาอัลเพราะเขาเกรงว่าอาจจะมีการเอ่อปะทุรุนแรงมากขึ้นกว่านี้แล้วก็จะต้องจำเป็นที่จะต้องอพยพคนมากกว่านี้ด้วยนะคะเมื่อปีที่แล้วภูเขาไฟลูกนี้ปะทุขึ้นมาแล้วครั้งหนึ่งค่ะแล้วก็ทำให้บรรดานักวิทยาศาสตร์มีความกังวลมากเป็นพิเศษว่าการปะทุอันตรายครั้งใหญ่อาจจะใกล้เข้ามาทุกขณะนะคะเช่นในช่วงเวลาที่มันมีการปะทุครั้งที่แล้วนะคะสิ่งที่น่ากังวลก็คือว่าภูเขาไฟลูกนี้มีความซับซ้อนมีประวัติการปะทุหลายรูปแบบจนเป็นสิ่งที่น่ากังวลมากเพราะว่าไม่สามารถคาดเดาได้และที่สำคัญเกาะซูลูเอ่อขออภัยค่ะเกาะลูซอนเป็นเกาะที่เป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็มีความสำคัญทางเศรษฐกิจและการเมืองมากที่สุดในฟิลิปปินส์ดังนั้นหากมีความรุนแรงจากภูเขาไฟปะทุเป็นวงกว้างนั้นผลกระทบก็จะลามไปในพื้นที่อื่นๆด้วยเหตุที่เป็นอุบัติเหตุอุบัติภัยที่เกิดขึ้นนะคะก็ในเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ฟิลิปปินส์กำลังเผชิญกับสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ตัวเลขผู้ติดเชื้อวันอาทิตย์วันเดียวคนป่วยรายวันอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย กว่าคนทำให้มีผู้ติดเชื้อทั่วประเทศประมาณ หนึ่งล้านสี่แสน กว่าคนในขณะที่ผู้เสียชีวิตเมื่อวานนี้ แปดสิบหก คนยอดรวมเสียชีวิตในประเทศฟิลิปปินส์อยู่ที่ สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คนแต่สิ่งที่น่ากังวลกว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวันและเสียชีวิตนะคะก็คือกรณีของมิจฉาชีพที่มีการหลอกขายวัคซีนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วตัวแทนของรัฐบาลสามารถจับกุมพยาบาลคนหนึ่งค่ะแล้วก็อีกหลายๆคนนะคะมาจับกุมได้พร้อมกับพวกขณะที่พยายามที่จะขายวัคซีนซีโนแวคใน จำนวนสามร้อยโดสในราคาหนึ่งล้านเปโซหรือประมาณ หกแสนห้าหมื่น กว่าบาทนะคะทางหน่วยที่ทำหน้าที่สืบสวนของฟิลิปปินส์นะคะก็บอกว่าผู้ที่ซื้อวัคซีนชุดนี้เนี่ยส่วนใหญ่เป็นกลุ่มผู้อพยพชาวจีนและจากการสืบสวนสอบสวนนั้นพบว่าเป็นการกระทำที่เป็นเครือข่ายกระบวนการเป็นขบวนการรายใหญ่เป็นการหลอกลวงเพื่อขายวัคซีนขึ้นมาโดยเฉพาะนะคะซึ่งอันที่จริงแล้วเนี่ยถ้าตามแผนของฟิลิปปินส์เนี่ยการฉีดวัคซีนไม่จำเป็นต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆแต่ในช่วงที่มันมีการระบาดของโควิด สิบเก้า อาจจะมีคนบางกลุ่มที่ฉกฉวยโอกาสในช่วงเวลานี้พยายามที่จะหลอกขายวัคซีนให้กับคนกลุ่มอื่นๆที่เขาเข้าไม่ถึงวัคซีนนั่นเองสถานการณ์ถือว่าช่วงที่ผ่านมามีความกังวลทั้งในเอเชียแล้วก็ฝั่งยุโรปเกี่ยวกับการระบาดของโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้น เอ่อมาจากเชื้อกลายพันธุ์เดลต้านะคะที่เริ่มต้นการพบว่ามีการระบาดเกิดขึ้นในอินเดียก่อนที่จะกระจายไปในหลายๆประเทศซึ่งตอนนี้เนี่ยฟิลิปปินส์ก็กำลังเผชิญกับสถานการณ์เชื้อกลายพันธุ์เช่นเดียวกันทำให้รัฐบาลของฟิลิปปินส์เนี่ยต้องมีการขยายมาตรการควบคุมการเคลื่อนไหวและการประกอบธุรกิจนะคะก็ขยายยาวไปจนถึงกลางเดือนกรกฎาคมนี้นะคะแม้ว่าจะพบผู้ติดเชื้อบางจุดลดลงแต่ว่าบางพื้นที่เนี่ยยังพบผู้ติดเชื้ออยู่นะคะและเป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่มีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญท่ามกลางความพยายามที่จะฉีดวัคซีนให้กับประชาชนในประเทศให้ได้รวดเร็วที่สุดนะคะก็มีมาตรการต่างๆเกิดขึ้นซึ่งปัจจุบันคนที่ฉีดวัคซีนครบสองโดสในฟิลิปปินส์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองล้านห้าแสน คนที่เป็นสัดส่วนของประชาชนประมาณเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรทั้งประเทศ เจ็ดสิบ ล้านคนตั้งเป้าไว้ว่าจะฉีดวัคซีนให้กับประชากรให้ครบให้หมดภายในปีนี้ก็ฟิลิปปินส์ก็รับวัคซีนมาจากหลายๆประเทศนะคะส่วนใหญ่เป็นวัคซีนของซินซิโนแวคนะคะแล้วก็มีการสั่งซื้อวัคซีนอีกหลายๆล็อตก็คาดว่าจะมีการส่งมอบกันในช่วงของตั้งแต่มิถุนายนยาวไปจนถึงกันยายนยังคงต้องจับตาสถานการณ์ในฟิลิปปินส์กันต่อไปนะคะเพราะว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นภัยรอบด้านที่เกิดขึ้นจริงๆทั้งภัยโควิด สิบเก้า ภัยเรื่องของภัยธรรมชาติที่มาจากภูเขาไฟรวมไปถึงอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากเครื่องบินนะคะก็ต้องส่งกำลังใจช่วยฟิลิปปินส์เพราะตอนนี้เจอศึกรอบด้านจริงๆค่ะคุณแอมคุณชาคุณผู้ชมคะ
เผชิญศึกรอบด้านจริงๆก็ต้องเป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณคุณนชยาด้วยค่ะที่มาอัปเดตกันเช้าวันนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง สิบหก นะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe หรือว่ากดกระดิ่งเพื่อที่จะติดตามวิดีโอที่น่าสนใจ เรามีให้ได้รับชมอีกเพียบเลยนะคะ แล้วถ้าไม่อยากพลาดรายการสดๆ สามารถติดตามได้ที่ TNN Live หรือว่าคุณผู้ชมสามารถที่จะกดลิงก์ใต้วิดีโอด้านล่างนี้เลย เพื่อติดตามพวกเรากันต่อนะคะ ขอบคุณค่ะ